สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seven Knight สอง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ลุงจะมาไกด์เกี่ยวกับ บอสนะครับบอสของเนื้อเรื่องนะครับจะมีตัวที่โหดๆบางตัวอยู่สำหรับหลายๆคนที่ติดกันนะครับวันนี้พี่ลุงก็เลยมาไกด์วิธีผ่านนะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากบอสตัวแรกกันเลย บอสตัวแรกนะครับก็คือนักล่ากอก้อนนะครับ โดยตัวนี้เนี่ย มันมีความสามารถพิเศษมันก็คือสามารถ buff ตัวเองได้นะครับตอนที่ buff ตัวเองเนี่ย จะทำให้ ตัวละครบอสกอก้อนเนี่ยตีแรงขึ้นเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแท้งตัวไหนก็ตามจะไม่สามารถรับ damage ได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีผ่านนะครับก็เลยต้องใช้แคลร์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าวิธีผ่านในการโดยการปั้นแคลร์เนี่ยสำหรับ พี่ลุงขอเรียกว่าสายฟรีสายประหยัดละกันนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่ไม่ได้เติมเยอะเนี่ยอาจจะมีตัวแดงไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นวิธีผ่านเนี่ยก็คือใช้แคลร์นะครับเพราะแคลร์เนี่ยมี skill ในการปลด buff ต่างๆนะครับ วิธีการผ่านนะครับก็คือให้ใช้แท้งนะครับเป็นตัวล่อนะครับ แล้วก็เมื่อยิงนะครับหรือว่าโจมตีบอสกอร์กอนไปสักพักหนึ่งนะครับ ตัวบอสเนี่ยก็จะมีการ วิ่งไปกินหินนะครับ เพื่อเพิ่ม buff ให้กับตัวเอง เอาละครับจังหวะนี้บอสจะวิ่งไปกินหินแห่งศิลาแห่งการทำลายแล้วนะ นะครับ เสร็จปุ๊บเห็นไหมครับใต้ชื่อบอสจะมี buff สีฟ้าๆนะครับสองอันอันนี้คือ buff ที่ทำให้บอสตีแรงมากนะครับ แล้วก็ต้องรวบทีมนะครับเพื่อวิ่งหนีหาจังหวะให้แคลร์เนี่ยใช้ skill ปลดนะครับ พอใช้พอใช้แคลร์ยิง skill ปลดแล้วเนี่ยก็เอาตัวแท้งนะครับกลับไปแท้งบอสเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ทำแบบนี้นะครับวน loop สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะสามารถผ่านบอสตัวนี้ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่า พลังทีมของเรานะครับไม่พอนะก็ให้ลองดูก่อนนะครับอาจจะสามารถผ่านได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าตัวทำ damage นะครับไม่สามารถฆ่าบอสได้นะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดซึ่ง พี่ลุงไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมีกำหนดเวลาในการฆ่าบอสเอาไว้เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้เวลาในการสู้บอสนานเกินไปนะครับ บอสจะเข้าสู่โหมดคุ้มคลั่งนะครับ ซึ่งโหมดคุ้มคลั่งเนี่ยจะทำให้บอสได้รับ buff ตีแรงแบบแรงมากๆและไม่สามารถปลด buff นี้ออกได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเล่นตาม step นี้แล้วนะครับ แล้วบอสเข้าสู่โหมดคลั่ง นะครับแปลว่าตัวทำ damage ของเพื่อนๆนะครับ ยังทำ damage ได้ไม่มากพอนะครับเพราะงั้นแนะนำให้ up ตัวทำ damage เพิ่มนะครับ แล้วก็จะผ่านบอสตัวนี้ได้เช่นเดียวกันครับผม สำหรับบอสตัวต่อไปนะครับก็คือบอสเบนนะครับบอสเบนเนี่ยเป็น Lich นะครับซึ่งมี skill buff ตัวเองทำให้เป็นอมตะชั่วคราวนะครับพอ Lich ใกล้ตายเนี่ยหรือเบนใกล้ตายนะครับก็จะ buff อมตะเห็นไหมครับว่าจะมีแถบฟ้าๆเมื่อกี้นี้แป๊บหนึ่งนะครับ วิธีแก้นะครับก็คือ หนึ่ง วิ่งหนีไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า buff นี้อยู่ไม่นานนะครับวิธีที่สองก็คือใช้แคลร์นะครับยิงปลด buff นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถสู้กับบอสแล้วก็ฆ่าบอสได้ตามปกตินะครับผม เอาละครับสำหรับบอสตัวต่อไปนะครับก็คือพาสมานะครับซึ่งบอสตัวนี้นะครับมีความสามารถพิเศษก็คือจะสามารถฟันแล้วติดเลือดไหลนะครับเพราะงั้นเนี่ย แนะนำให้ใช้ตัวสกอตนะครับ เพราะว่าสกอตเนี่ย มี passive กันเลือดไหลนะครับ แนะนำว่าให้ปั้นสกอตนะครับสำหรับ คนที่ไม่มีตัวละครแดงถึกๆนะครับแต่ถ้าใครมีลูดี้แดงนะครับก็อาจจะผ่านได้เลยสำหรับโหมด ง่ายนะครับแต่ทีนี้พอขึ้นไปเป็นโหมดปกติ แล้วโหมดยากถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถปลด เลเวลลูดี้แดงได้เนี่ยอาจจะผ่านยากนิดนึงนะครับคิดว่าแนะนำว่าปั้นสกอตเอาไว้ก่อนเลยก็น่าจะดีนะครับสกอตเนี่ย เป็นตัวแท้งนะครับก็ก็ปั้นสกอตมาแล้วก็ใช้สกอตเป็นตัวแท้งได้เลยซึ่งสกอตเนี่ย มี skill ยั่วยุด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยจะสามารถแท้งแล้วก็ผ่านบอสพลาสมาได้ดีนะครับซึ่งบอสพลาสมานะครับจะมี skill นะครับหลังจากที่บอสใช้ skill ใหญ่ แล้วจะสุ่มนะครับกระโดดเข้าไปฟันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับ พอโดดสุ่มเข้าไปฟันตัวใดตัวหนึ่งแล้วเนี่ยถ้า ตัวละคร damage ของเรานะครับโดนบอสฟันทีเดียวตายนะครับเราจะเล่นบอสตัวนี้ไม่ผ่านนะครับ เพราะงั้นแนะนำว่าควรจะ หา item นะครับใส่ให้กับตัวทำ damage นะครับเยอะๆนะครับ แล้วก็ใส่ item ให้เต็มสูบนะครับ ให้พลังแล้วก็พลังป้องกันเนี่ยเยอะพอที่จะทำให้บอสโดดเข้าไปฟันทีเดียวไม่ตายนะครับ พอบอสฟันไม่ตายเนี่ยสกอตเนี่ยก็จะยั่วยุบอสได้นะครับแล้วก็จะดึงบอสไปได้ นะครับถ้าทำวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะสามารถ ฆ่าบอสตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับสำหรับบอสตัวต่อไปนะครับ บอสตัวนี้นะครับ ในเนื้อเรื่องรอบแรกเนี่ยเราจะได้ราเชลนะครับมาช่วยนะครับ แต่ว่า ในเนื้อเรื่องรอบต่อๆไปนะครับก็คือถ้าเป็นรอบที่สองนะครับ รอบเนื้อเรื่องแบบปกติแบบยากนะครับ แล้วก็แบบยากมากนะครับ เราจะไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับ แล้วบอสตัวนี้นะครับใช้พิษนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ก็แนะนำให้ปั้นสองตัวนะครับ ตัวแรกก็คือเอียนนะครับ เอียนเนี่ยเป็น support นะครับ สามารถ heal ได้ด้วยนะครับ ข้อดีของเอียนก็คือ ตัวเอียนเนี่ยมีต้านสถานะพิษนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือราเชลนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าราเชลเนี่ยเอาไว้ขัดบอสตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนช่วงท้ายๆนะครับของการตีบอสนะครับ บอสเนี่ยจะมีการใช้ท่าไม้ตายนะนะครับ แล้วราเชลเนี่ยก็จะสามารถขัดบอสได้นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าบอสมีสองตัวนี้เนี่ยก็น่าจะผ่านได้นะครับ เอาละครับ พอจบบอสลิซาเดียนะครับ ก็จะจบบทที่เก้าแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกๆคนนะครับ ผ่านบอสได้ง่ายขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพี่ลุงด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย